1 วันพันเหตุการณ์ย้ายออฟฟิศใน1วัน แล้วก็แพ็คของส่ง 2,600 ออเดอร์ใน1วันทำได้ไหม ไปดูจ้า ระหว่างย้ายออฟฟิศก็แพ็คของวันนี้กี่พันออเดอร์นะคะ
2,600ค่ะ
ทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นจากที่แบบตอนแรกอะทุลักทุเลแต่อันนี้จริงๆนะโมเปลี่ยนเบอร์1เดือน ทุกอย่างเร็วแบบติด speed เลยการเปลี่ยนเบอร์ครั้งที่2ในชีวิต รอบแรกคือเปลี่ยนเรื่องความรัก
อุ้ย
จริง เปเปอร์แปลปิดใหม่ไหม bye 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 เตรียมย้ายออฟฟิศจ้า เซียนเกินอ่ะ อร่อยจริง จัดไปเลย3จาน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ถูกลอตเตอรี่ เป็นวันที่ที่ซื้อ ไอ้ที่เช่าที่นี่ คือถ้าถูกคือได้700,000อ่ะ ไม่เราไม่ซื้อ ไม่เป็นไร งวดหน้าเอาใหม่ อันนี้เป็นห้องไลฟ์ เราจะไลฟ์อยู่ตรงนี้ ดูดีมาก ดูลิ้นวัว ลูก
หมด
หมด
ถ้างั้นหมด
นั่งโต๊ะเดียวกัน
ถ้านั้น นี่
คือวันที่เราแบกของยาว คนละด้วยงั้นโมสั่งเชอรี่ลูกนึงมา กินก่อนเลยกินก่อนเลยเดี๋ยวกลัวคนอื่นไม่อิ่มเราจะเปลี่ยนง่วงมาก ไม่รู้ว่าเหนื่อยตอนกิน หรือเหนื่อยตอนแบก1 วัน 1,000 ล้านเรื่องจริงๆ